สวัสดีค่ะ แพ็คลาลิกาสเปนที่มาวันจันทร์นี้ สิบเอ็ด ผู้เล่นยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ แต่เลเวลตันยังไม่ได้ยืนยันค่ะ เวลตันแต่ละผู้เล่นต้องรอ confirm แน่นอนอีกทีวันจันทร์นะคะ มาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นกันก่อนเลยค่ะ ว่ามีใครบ้าง และค่าพลังเริ่มต้นจะอยู่ที่เท่าไหร่ คนแรกผู้รักษาประตู บูนู ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด กองหลังบิลอัพ ดิอาโก้ คาร์ลอส ซึ่งปัจจุบันย้ายมาอยู่กับแอสตันวิลล่าเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด กองกลางตัวรุก hole player เฟกี้ ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ถัดมาค่ะ ในตำแหน่งหน้าต่ำ เจาเฟลิก ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบแปด แบ็กซ้าย จอร์ดี้อันบา ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบแปด เซนเตอร์แบ็กบิลอัพ มิลิเตา ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบเก้า กลางรับ แองเคอร์แมน บุสเกต ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบเก้า กองกลาง โอเชตเตเตอร์ โทนี่โค้ด ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบเก้า ตัวรุกริมเส้นฝั่งซ้าย โรมิงแฟง วินิซิอุส จูเนียร์ ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบ ถัดมาสองคนสุดท้ายค่ะ หน้าเป้า Deep Lying Forward เบนเซม่า ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด กลางรับ แองเคอร์แมน คาเซมิโล ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด สรุปภาพรวมของแพ็คนี้นะคะ ค่อนข้างจะโอเคเลยค่ะ เพราะนักเตะตัวที่แย่ที่สุด ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด แต่ถ้าใครที่เป็นแฟนมัดริดนะคะ คงจะชอบเป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะมีฟีเจอร์มัดริดถึง ห้า ผู้เล่นด้วยกันเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เจนก็มีข้อมูลข่าวสารมาบอกไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe ให้เจนด้วยนะคะ บ๊ายบาย